นี่ยังเปิดไม่สุดเลยนะ เปิดแค่ครึ่งเดียวเอง อืม เจ๋งอะมีลำโพงข้างนอกด้วย สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับหูฟังบลูทูธ ที ดับเบิลยู เอส นะ ตัวนี้จะเป็นหูฟังที่แบบเป็น gadget ที่แปลกที่สุดที่ผมเคยเห็นเลยนะนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้นะมันจะเป็น สอง in หนึ่ง เลยนะ จะเป็นทั้งบลูทูธ speaker ด้วยนะ นี่นะครับ ด้านหลังนี้เนาะนะครับ แล้วก็เป็นบลูทูธหูฟังนะ ก็เจ๋งนะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะนะครับ แล้วก็แถมยังลงแอปได้นะครับ มีหน้าจอนะครับ ตรงนี้จะเป็น คือในตัวเคสมันจะเป็นระบบปฏิบัติการของเขาเลยนะ แล้วก็หน้าจอนี่โคตรชัดนะครับ หน้าจอนะครับจะมีขนาดนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้าห้า นิ้วนะนะครับ วัดทะแยงอย่างนี้เนาะนะครับ แล้วก็ตัวข้างๆก็จะมีเป็นเหมือน cloud ของเอ่อตัว Apple Watch นะ เนี่ยหมุนได้นะครับ นี่นะนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวให้ชมกันนะครับว่าเฮ้ยมันมันใช้งานยังไง แล้วมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะ แปลกมากเลยนะครับผมนะครับ โอเค ยังไงก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ อันนี้คือผมได้ใช้มาสักพักแล้วนะ คือผมชอบมากตรงที่มันมีไอตัวหูไอตัวลำโพงบลูทูธตรงนี้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมเกริ่นการทำงานเบื้องต้นก่อนนะ เบื้องต้นในการทำงานคือมันจะแยกอิสระเลยระหว่างบลูทูธเนี่ยเวลาเรา search มันจะเจอสองตัวครับบลูทูธที่เป็น ที ดับเบิลยู เอส ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะนะครับ คู่นี้นะครับกับบลูทูธที่เป็น speaker นะครับ แต่ชื่อมันจะเป็นอันเดียวกันนะครับผมอ่านี่นะครับ เวลาเราค้นหาในบลูทูธเนี่ยมันจะขึ้นมาสองอันเลย อันนี้ก็คือเป็นของลำโพงนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของหูฟังนะนะครับ คือเราสามารถที่จะ control ให้มันดังที่ตัวตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็หรือว่าเราจะอยากจะฟังหูฟังแล้วก็ดึงมาแล้วก็ฟังได้เลยนะครับผมนะครับ ครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตบอกฟังก์ชันคร่าวๆ หรือว่าสเปคคร่าวๆก่อนนะครับผมนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมนะครับก็จะเป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะนะครับ แล้วก็มีระบบเอ่อ อี ดี อาร์ ด้วยนะครับผมนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะในตัวเคสตรงนี้นะครับ ที่มันเป็น speaker ตรงนี้นะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ที่มีความจุอยู่ เจ็ดร้อย มิลลิแอมนะ ส่วนหูฟังนะครับ จะมีข้างละ สามสิบ มิลลิแอมนะครับผม นะครับอ่าแล้วก็ตัวเครื่องจะมีบลูทูธนะตัวเครื่องตัวนี้หมายถึงว่าตัวเครื่องตัวนี้มันสามารถมีบลูทูธแล้วก็สามารถจับคู่กับหูฟังตัวมันเองได้นะครับเพื่อที่เวลาที่ฟังเพลงนะครับจากการ์ดเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับมันจะมีช่องใส่การ์ดด้วยสามารถใส่ memory card เพื่อฟัง เอ็ม พี สาม ได้ด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็ภายในตัวเครื่องเนี่ยนะครับยังมีระบบปฏิบัติการของเขาเองด้วยนะนะครับอย่างเช่นนี่นะเดี๋ยวผมกดให้ดูมันก็จะเป็นแอปแบบนี้นะครับเยอะแยะเลยนะเนี่ยก็คือเป็นแอปอิสระไม่ได้เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับผมนะครับแล้วก็ยังสามารถลิงก์กับแอปในมือถือเราได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังคร่าวๆในในโทรศัพท์นะว่าแอปมันเป็นยังไงหน้าตายังไงนะครับผมนะครับแล้วก็ตัวรูปภาพหน้าจอตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้อันนี้คือเป็น standard ของเขานะ ส่วนรูปก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่นะเห็นไหม นะครับแต่นี่คือผมโหลดจากในโทรศัพท์ไปใส่นะครับเนี่ยนะครับ จอค่อนข้างที่จะชัดทีเดียวนะ คือจอชัดมากนะครับไม่คิดว่ามันจะชัดขนาดนี้นะเนี่ยครับนี่นะ ดูดิ พลิกไปพลิกมาก็ยังแบบจอมันดีอ่ะเนี่ยดูดิ นะครับแล้วก็ขนาดหน้าจอตรงนี้นะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้าห้าห้า นะประมาณสองนิ้วนะครับเนี่ยตามทะแยงอันนี้นะครับผมนะครับด้านข้างก็จะมีปุ่มคลาวอันหนึ่งนะ นะครับแล้วตัวตัวบล็อกตัวนี้ก็มีรูไมค์ด้วยนะคือเราสามารถคุยเป็นเหมือนลำโพง speaker ทั่วไปได้เลยนะครับผมนะครับเขาจะทำงานแยกอิสระกับตัวหูฟังสองอันนี้นะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของแอปข้างหน้านะเนี่ยแอปมันก็จะมีให้เลือกเล่นนะสมมติว่าผมอยากจะเล่นเพลงใช่ไหมผมก็กดตรงนี้ อันนี้คือเป็นเพลงที่มากับเครื่องนะผมไม่เอาเพลงที่อยู่ในเอ่อ YouTube นะเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นเพลง เสียงไม่ขี้เหร่นะ เนี่ยครับ อืม ลำโพงไม่ขี้เหร่นะ นี่ครับ นี่เปิดไม่สุดเลยนะเปิดแค่ครึ่งเดียวเอง เจ๋งอะมี ลำโพงข้างนอกด้วย นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเจ๋งไหม ตรงนี้ก็ได้นะ นะครับถ้าเราอยากจะเล่นเพลงผ่านโทรศัพท์ใช่ไหมก็ง่ายมากเลยครับก็แค่เลือกตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลือกได้ว่าเราจะให้มันเล่นเพลงจากไหนสมมติว่าผมต้องการให้มันเล่นเพลงจากโทรศัพท์นะผมก็เลือกตรงนี้ครับ แล้วก็ ถ้าเราต่อโทรศัพท์อยู่อะเวลาเรากดเล่นเพลงครับเพลงมันจะขึ้นเลยนะเนี่ย อันนี้คือเล่นจากโทรศัพท์นะครับ แต่ขอเนี่ยกดกดได้เลยเนี่ยครับเล่นได้เลยเนี่ยนะเห็นไหม เนี่ยครับ แต่เดี๋ยวขอขอปิดไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยว กลัวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะสมมุติเราเล่นเพลงจากตัวการ์ดนะครับผมนะครับ แล้วเรากดไปตัวเลือกเนี่ย มันจะมีให้เราเลือกหูฟังนะ เห็นไหม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ดี หนึ่งหนึ่งหก ก็คือคู่นี้นะครับ สามารถเลือกให้เสียงมาออกตรงนี้ได้นะครับผมนะครับ ถ้าเราต่อนะครับ เพลงกับโทรศัพท์ใช่ไหม แล้วเราใช้หูฟังอันนี้ปุ๊บเนี่ย พอเราฟังอยู่ฮะ แล้วเราไม่อยากฟังในนี้ปุ๊บนะครับ พอเรามาเก็บเนี่ย เพลงนะมันจะมาดังที่ตัวลำโพงข้างหลังแทนนะ ซึ่งแบบเฮ้ยมันสะดวกอ่ะ คือบางทีเราไม่ได้อยากฟังหูฟังไง เราก็ไปตั้งนี้ปุ๊บ มันก็ช่วยกระจายเสียงให้เราได้นะครับ เอ้ยมันดีนะ แปลกมากเลย ผมไม่เคยเห็นจริงนะแบบนี้นะครับ แล้วก็สายชาร์จจะเป็น Type C นะครับผมนะครับ ส่วนแอปนะ แอปที่ใช้นะครับ นี่มันจะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ แอปที่ใช้จะเป็นตัวนี้นะ นี่ครับ กาฟิตอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ มันเป็นแอปคล้ายๆกับไอตัวออกกำลังกายของพวกนาฬิกานะครับ เนี่ย อันนี้คือผมต่อแล้วครับ อันนี้ก็เป็นแอปของเขานะ ผมเข้ามาแล้วนะ นะครับผมนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปภาพใช่ไหม เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะ แล้วเราก็ไปเลือกครับ มันจะมีอันนี้ก็คือ my ก็คือรูปที่เรามีอยู่แล้วนะ นะครับ custom ก็คือเราก็ใส่รูป add รูปภาพของเราเข้าไปได้เหมือนกับตอนนี้นะที่ผม add รูปเข้าไปนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็ออนไลน์ก็ยังสามารถไปเลือกได้อีกนะ โหลดเข้ามาเพิ่มได้อีกนะครับ ก็โอเคเลยนะ แล้วก็ลืมบอกไปว่ามีตั้งเตือนด้วยนะ เนี่ยครับ ตัวนี้มันจะมีเตือนหมดเลยนะครับ มี เอส เอ็ม เอส มีอะไรแล้วก็ไปติ๊กตรงนี้นะ Facebook มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ติ๊กได้หมดเลยนะ นะครับ คอก็ได้นะครับ เวลามีคนโทรมาก็เตือนได้นะครับ ไลน์ก็ได้นะครับ นี่นะ ก็ตั้งได้หมดเลย ตั้งเตือนได้นะครับ เวลามันเตือนนะมันจะมาขึ้นตรงนี้ครับ นี่ครับ อันนี้คือที่เขาเตือน นี่ อันนี้คือตัวที่มันเตือนเด้งขึ้นมานะ นะครับ คือแอปมันจะเตือนที่ตัวนี้แล้วก็มาโชว์ที่ตรงนี้ด้วยนะครับผม นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่อยู่ภายในแอปของเขานะ ก็เป็นตั้งเวลาปลุกตั้งอะไรปกตินะครับ นี่นะ แล้วก็สามารถโหลดเพลงจากโทรศัพท์เข้าไปที่การ์ดตรงนี้ได้นะครับ ในเครื่องตัวนี้เนาะนะครับ เล่นเป็น local mode ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไร แล้วก็มีตั้งค่าปกติ อันนี้ครับคือปุ่มค้นหานะ สมมุติว่าเราต้องการ เราไม่รู้เคสที่อยู่ตรงไหนนะ เรากดค้นหาปุ๊บนะครับ มันสั่นด้วยนะ ได้ยินเสียงสั่นไหมครับ อันนี้มันสั่นได้ด้วยนะครับ มีระบบสั่นด้วยนะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สุดท้ายเลยจะเป็นอัปเกรดนะครับ เฟิร์มแวร์นะ ถ้ามีเฟิร์มแวร์ใหม่ๆเนี่ยก็สามารถอัปเกรดเข้าไปได้นะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนไอ้ฟังก์ชันที่เป็นวิ่งอะไรผมไม่ได้ใช้นะนะครับผมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ในส่วนของแอปในเครื่องนะครับ แอปในเครื่องเดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับ มันก็จะมี contact นะครับเนี่ยครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เป็นเอ่อ call log นะ เนี่ยครับ ก็มันก็จะบอกว่ามีเบอร์อะไรขึ้นบ้างนะครับผมนะครับ เราสามารถโทรได้จากตรงนี้เลยนะ เนี่ยครับ กดโทรออกได้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวดูให้นะ อันนี้น่าจะเป็นความสว่างหน้าจอนะครับ นี่ ความสว่างหน้าจอนะครับ ปรับได้อยู่นะ แล้วก็อันนี้เป็นแอปนะครับ เวลาเราซื้อมาใหม่เนี่ย เราต้องสแกนตรงนี้นะ แล้วก็ให้โหลดแอปไปตัวเมื่อกี้นะ มาทำการ set up เพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็มีข้อความ อันนี้ก็ความที่มันเตือนเนาะนะครับ นะครับ แล้วก็นี้เป็นเพลงที่ผมให้ดูนะ เวลาเราจะออกไปหน้าจอหลักก็คือเราใช้สไลด์ซ้ายอย่างนี้ก็ได้นะนะครับ ถ้าเราจะ ออกไปอีกแล้วก็กดออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะครับ แต่ถ้าอยู่ข้างหน้านี่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวามันจะไม่ใช่นะ มันจะเป็นเมนูลัดนะเนี่ยนะครับ เมนูลัดที่เขาเซตมาเลยนะ เป็นจับเวลาเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะ บอก อุณหภูมิเครื่องคิดเลขอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะ สะดวกดีใช่ไหม นะครับ แล้วก็มี เอ่อในส่วนของจับเวลา timer อะไรมีไฟฉายนะครับ นี่นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนภาพพักหน้าจอปะ ของก็คือเลือกเวลานั่นแหละนะครับ ให้มันขึ้นโชว์เวลานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปฏิทินนะครับ นี่มีปฏิทินนะครับ มีอะไรอีก แล้วก็มีอันนี้เอาไว้หา เนี่ยเอาไว้หาหูฟังเอาไว้หาโทรศัพท์เราได้นะครับ มันก็จะเตือนเนาะนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็นี่เป็นแอปแอป G นะครับ ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็มีตั้งค่า ตั้งค่านะครับ ในส่วนของตั้งค่าก็จะมีวันที่เวลา นะครับ แล้วก็ display นะครับ ก็ปรับได้นะว่าจะเอาเมนูแบบไหนนะครับ ความสว่างยังไงเนาะ นะครับ เลือกได้หลายอย่าง การ setting เนี้ยนะครับ เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับ นี่สกรีนอะไรสักอย่างเนี่ยเลือกได้ว่าให้มันปิด กี่วินาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ประมาณนี้ในส่วนของตั้งค่า แล้วก็มีทั่วไปเนาะ ตั้งค่ามันก็ละเอียดอยู่นะเนี่ยครับ มันก็มี set password มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีโหลดแอป มีเลือกภาษาด้วยนะ นะครับ แล้วก็มี interface setting นะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบเมนูนะ เราจะไปเลือกกิจเลือกเป็น เอ่อ เมนูเป็นวงกลมเหมือนนาฬิกา Apple Watch ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบนะครับผมนะครับ แต่ฟังก์ชันมันโอเคเลยนะ แต่ผมชอบตรงอย่างที่บอกก็คือว่ามันมีลำโพงข้างหลังนะครับ เออแต่เสียงนะที่ผมลองใช้ดูสัก วันสองวันที่ที่ผ่านมานี่นะครับ คือเสียงเนี่ย สู้เจ้าตัว เอ เก้า Pro ไม่ได้เลยนะ เอ เก้า Pro ออกแน่นกว่าเยอะ อันนี้มันจะเสียงแบบออกแบบธรรมดากลางๆนะครับผมนะครับ ก็ไม่ได้ขี้เหร่ฟังได้นะครับ แต่ไม่ได้เพราะ เหมือนกับตัว เอ เก้า ตัวนั้นนะครับ ตัว เอ เก้า ตัวนั้นนะเพราะเพราะเลยนะ เสียงดีเลยนะ ตัวก่อนที่รีวิวไปนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ นี่แปลกไหมไม่เคยเห็นนะพอดีเห็นมันแปลกดีเอามารีวิวให้ชมกันนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าหูฟัง สมาร์ท แอปตัวนี้นะของผมนะก็เรียกว่าเป็น smart แล้วกันนะ เพราะมันมีแอปพลิเคชันนะครับผมนะครับ ก็โอเคดีแปลกดีนะครับ นี่นะ เอามาให้ชมกันนะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะนะครับ ก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว